กตา อ้ายสิงห์บอกครับ ยังไม่ได้ขนเลยครับผม ผมออกไปไสบ่ได้ดิ ผมบ่มีรถครับ ด้วยอ่ะ โอมถ่าแล้ว แล้วผมโทรหาโอมแป๊บหนึ่ง ไปออฟฟิศแล้วครับตอนนี้ นุกซักผ้า วันนี้นุกซักผ้าครับ นุกก็เลยบ่ทันได้ไปนะครับผม วันนี้นุกยังไม่ตากผ้าเลยเนี่ย ซักผ้าไว้ตั้งหลาย ไปน่าจะออกไปออฟฟิศนะครับตอนนี้ เห็นทักมาชวนไปไอ้บิ๊กซีอยู่เด้ ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กิ่งครับผม เห็นทักมาชวนไปออฟฟิศอยู่ไปนะ เอ้ย ไปอันบิ๊กซีอยู่ ที่นี่นุกบ่ทันได้ซักผ้า เดี๋ยวโทรหาโอมก่อน บ่รับเด้บาดนี้ บ่รับเด้บาด ต้องโทรหา เรามากินข้าวกันดีกว่า ได้ไหมน้อง นี่ นี่คือปูนะครับ ปูนะครับ ปูนะครับ ดู อื้อหือ หวาน หวานมาก ขอบคุณพี่ฝนครับ บ่เผ็ดพร้อม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ของการที่เราจะกิน ของการที่เราจะกินหอยนางรมนี่ นี่คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ นุกมักมากเด้ นี่ เขาเอิ้นว่าหยัง ยอดอันกฐินบ่ มันหวานอีหลีเด้ เหมือนเรากินน้ำตาลเลยนะ โอเค ดูนะ โอม
ว่า
อยู่ไสนี่
อยู่ออฟฟิศ
เฮาบ่มีรถแล้ววะ
เอา ไผขี่ไป
บักแซกนี่แหล้วมาเอาไปแล้ว
เอา เดี๋ยวเอารถไปมาครับ
เฮาได้สั่งข้าวมากินนี่
ได้ ผมกินเหรอ ทอดไก่อะ
ไปอยู่ไสนี่
เจ้าจะไปไสเนี่ย มื้อนี้
เออ เข้ามา เข้ามา
ให้เขาไปหาที่บ้าน
เออ เข้ามาแล้ว
ฝนมันตก มันบ่มีรถแหม
เอารถ อ๋อ เออ เออ เออ
คันบ่มีสู้ไป
มีตู้ไหน บักแจ็ค บักแจ็คมันสิไปอยู่ เดี๋ยวเฮากินข้าวก่อน เดี๋ยวเฮาหาทางออกไป
ให้ ว่าให้ไปหาเบิ่งบ่
เออ เดี๋ยวเฮาสิเอิ้นมาฮับอยู่ เฮาตากผ้าก่อน
ครับผม เนี่ย
หวาน ใช่ครับ กินกับน้ำพริกแมงดาเนี่ย โอ้โห ขอบคุณพี่ซอฟครับ โอ้ สั่ง สั่ง ไผทันกินข้าวไปกินข้าวด้วยครับ กินไปพอกันหนุกหนึ่ง คุณพี่ฝนครับผม ลองดู ขอบคุณพี่จิ๊บครับ โอ้ นะครับ เสมอเลย พี่ๆ ทุกคน ผมจะกินหอยคำใหญ่ๆ ให้ดูนะ นี่ มันก็มาหอยเลยวะ นี่ครับ พี่แว่นตาพร้อม ขอบคุณพี่ฝนครับ ย้ายหนึ่งตัว พี่ฝนมา หนึ่ง สอง อื้อหือ เฮ้ย หวาน สวัสดีคุณจิ๊บด้วยครับผม ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับ สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ ผ่านผ่าน ขอบคุณพี่น้ำตาล ปูม้าอีกหนึ่งคำ ต้องคำนี้เลย นี่ ขอบคุณครับ โอ้ ช้างมาอีกแล้ว ช้างมาอีกแล้ว ยั่วๆ จ้ะ อื้อหือ อย่างใดอ่ะทุกคน แล้วผักนี้ด้วยตามไป แก้คาว โดนๆ เทียดิ ที่นุกจะกินพวกปูม้ายังดิบๆ แบบนี้ เบิ่งพริกดูบัด โอ้โห หนึ่งคำมา กับบักม่วง กับบักม่วง ดูนะพี่ หนึ่ง เริ่ม เดี๋ยวนะ หวานหวาน สดมาก กินข้าวตามเขาเนี่ย แซ่บแซ่บ แต่เผ็ด โอ้ เผ็ด นี่ น้ำตาแตกแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดว่ะ บ่ไหว โอ้ เผ็ด เผ็ด คุณพี่วาลู เผ็ด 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 นี่แหละชีวิตผมกินได้ส่ำนี้แหละ เผ็ดอีหลี บ่ไหว บ่ไหว ว่าจะกินหลายๆ นะวะ กินบ่ได้ โอ้ โอ้ยละ โอ้ ขอบคุณพี่ตุ๊กตาด้วยนะ เฮ้ย ใช่ไหมวะ หนูอาจจะดูผิดนะเมื่อกี้ ขอโทษด้วยครับ ขอบคุณพี่แตงโมครับ โอ้โห ขอบคุณกำลังใจในการกินนะครับ บ่มีเกลือแล้วครับ บ่มีเกลือแล้ว เออ ฮู้แล้ว กินแนวฮ้อนๆ แก้เผ็ด นี่ น้ำซุปนี่ร้อนๆ นี่ เราต้องกัดตูดกินเลย เขาบอกว่ากินน้ำเย็นนี่ มันน่าสิเผ็ดกว่าเก่า แสบลิ้น ตาไหลแล้ว อีกสองรอบ เซาเผ็ดเลย รู้ว่ามันเผ็ดนะ แต่นานๆ ทีอยากกินแบบนี้แหม เห็นคนอื่นเขากินแหม หายแล้ว หายแล้ว เริ่มหายแล้ว เห็นไหม ถ้ากินร้อนๆ เนี่ย เหมือนกับสำนวนที่เขาบอกว่า หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง โอเค สุดยอด ผ่านฉลุย เดี๋ยวกินอีก กินไข่ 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 อันนี้คือไข่แดงนะครับ สุดยอด อีกแล้ว โอ้ พี่อะไรวะเนี่ย พี่ตะวันวะ ขอบคุณคุณเนย เฮ้ย ใช่ไหมวะ อ่านไม่ถูกขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณคุณการ์ตูนครับ พี่การ์ตูนครับ พี่ตูน พี่ตูน พี่ตูนของเรานะครับ นึกว่าผู้ใดนะครับ อ๋อ ทักถามไปแล้วเมื่อกี้ ไปบิ๊กซีครับ ซื้อของให้พี่สิงห์ครับ พี่ตะวัน ตะวันยังวะ สุดท้ายฟ้าฟ้าไหม ไปซื้อของให้พี่สิงห์ครับ เดี๋ยวนี้นุกซักผ้าอยู่หลังบ้าน ทีแรกนะ ไปมันเลยไปเห็นนุก พี่เขาว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่านบ่ทันเลยบัดนี้ อย่ากินแบบนี้ตอนกลางคืนนะ <laughs> อย่ากินแบบนี้ตอนกลางคืนนะ ฟังเสียงซี้ดปากแล้วคิดไปไกลไปซั่น นุกชอบนั่งกินแบบนี้กับปาย แต่ปกตินุกจะกินกับปายไง มันมีคนอื่นกินด้วย มันก็เลยจะ เฮาจะได้กินหน่อย อันนี้สั่งมาสองอันเนาะ แนวอยากกินมันอากาศมันหนาวๆ เย็นๆ น่ะนะ เลยสั่งมาเลยสองอัน ว่ามันปายอยู่เว้ย บัดสั่งมาแล้วปายออกไปแล้ว ว่ามันเฮา ว่ามันนุกออกไปแล้วนะ ตอนนี้น้องโอมอยู่ออฟฟิศแล้วนะครับผม หายเผ็ดแล้ว กินอีกครับผม กินอีกครับ หอยยังไม่หมดครับ เรายังไม่หยุดครับ ผมจะกินหอยคำเดียวให้เบิดเลย ดีป่ะวะ อู้ มันหลายโพด หลายโพด เบาๆ นี่ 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 นี่ครับ อันนี้คือหอยนะครับ ประมาณสี่ตัวเนี่ยนะ กับอันนี้ตามครับ เดี๋ยวนะ ไป อื้อหือ หวาน อื้อหือ ผ่าน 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 มาอีกครับ อีกสี่ตัวครับ อีกห้าต้น ลุย อื้อหือ หวาน ระวังขา เออ ปิดไปก่อน สงสัยว่าต้องทำเหมือนเดิมนั่นแหละ เผ็ดคือเก่าแล้ว เราต้องทำเหมือนเดิมแล้วแหละ เผ็ดๆ เหมือนเดิมแล้ว พอละ บ่ไหวแล้ว <coughs> ขอบคุณพี่น้ำฝนนะครับ แหวนบ่ แหวนอยู่ในห้องครับ สิใส่แล้ว สิใส่แล้ว ป๊าด กินน้ำเบิดขวดหนึ่งซื่อๆ นี่ สะพอมันอิ่มแหละ มันบ่ได้อิ่มข้าวเด้ มันอิ่มน้ำเลยนี่